สวัสดีครับมนตรีเจริญการไฟฟ้าครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากว่าไม่ได้ทำวิดีโอลง YouTube ไปนานมากเลยครับ วันนี้พามาดูนี่ครับ การเอานวัตกรรมหลาย ๆ อย่างเข้ามารวมกันนะครับ มันก็เกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์ แปลก ๆ ขึ้นมานะครับ ก็นี่เลยแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ ก็ได้มาเมื่อตอนกลางปีครับ เป็นแผงมือสองราคาจับต้องได้นะครับ ไฟออกดีพอสมควรเลย control charge ครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ control charge ก็ราคาเบาๆครับ ตัวนี้ก็ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์และก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเปิดปิดหลอดไฟ เปิดปิดอัตโนมัติ ถ้าแบตเตอรี่อ่อนก็จะปิดไฟเองอัตโนมัติครับ ตามมาต่อด้วยอ่านี่เลย หลอดไฟจับแมลงครับ เป็นหลอดแบ็คไลท์ มันเจ๋งตรงที่เราใช้บัลลาสต์ สิบสอง โวลต์ขับหลอด สี่สิบ วัตต์ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันสำหรับมนุษย์ขี้ลืมอย่างผมครับ เช้ามาไม่ต้องมาปิดครับ นี่เลย photo switch สิบสอง โวลต์ นะ ตอนนี้ตอนเช้าครับแสงมาแล้ว ดับไปทั้งสองหลอดแล้ว เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามันทำงานยังไง นี่ครับเอาผ้าหุ้มนิดนึงให้มันมืด นี่ไงติดแล้ว ทั้งสองหลอดเลย แสงเริ่มมากครับ เริ่มมองไม่เห็นสีแบ็คไลท์ เมื่อคืนแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งครับ <laughs> อ่อน เปิดได้ประมาณสองชั่วโมงดับไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ครับสำหรับการจับแมลงคืนนี้ เดี๋ยววันนี้ชาร์จทั้งวันครับ แล้วก็ลองกันดูอีกที ส่วนใครสนใจวงจรนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงสายๆถ้าไม่ได้ออกไปไหน เดี๋ยวจะประกอบวงจรให้ดูกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ